ยินดีต้อนรับกลับมาช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถ SUV ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก กับ Jeep Compass โฉมใหม่ที่ได้รับการปรับโฉมทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะการตกแต่งภายในและราคาที่น่าสนใจเราจะพาไปดูกันแบบละเอียดว่าทำไมคันนี้ถึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาด SUV ขนาดกลาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Jeep Compass สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบ เจ็ด ช่องอันเป็นเอกลักษณ์ของ Jeep ถูกปรับให้เพรียวบางพร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ดูเฉียบคมและล้ำยุคไฟท้ายถูกออกแบบใหม่ให้เรียบหรูแต่ยังคงความแข็งแกร่ง บอดี้โดยรวมดูปราดเปรียวมากขึ้น มีความโค้งมนที่ลงตัวกับเส้นสายของรถ และล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกให้ความรู้สึกทั้งพรีเมียมและพร้อมลุยในเวลาเดียวกัน ในด้านสมรรถนะ Jeep Compass สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นการขับขี่ที่มั่นคงและพร้อมสำหรับทุกสภาพถนน มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดการตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าดีเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อเร่งแซงหรือขับในทางชัน และแน่นอนว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Active Drive ก็ยังคงมีอยู่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกหรือทางลูกรัง การควบคุมรถแม่นยำพอสมควรและช่วงล่างให้ความรู้สึกแน่นหนึบแต่ยังคงความนุ่มนวลสำหรับการขับขี่ในเมือง เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Jeep Compass สองพันยี่สิบหก ได้รับการตกแต่งที่หรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น แผงคอนโซลกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตพร้อมหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเบาะนั่งหุ้มหนังแท้มีระบบปรับไฟฟ้าและในบางรุ่นยังมาพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ช่องเก็บของถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด และมีพื้นที่กว้างขวางพอสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง ในส่วนของความปลอดภัย Jeep Compass สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มเช่นกันทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาคาดการณ์ของ Jeep Compass สองพันยี่สิบหก ในตลาดสหรัฐเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจขึ้นไปถึงประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อปเท่าหากเข้ามาทำตลาดในไทยราคาน่าจะเริ่มต้นที่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในกลุ่ม SUV ขนาดกลาง โดยรวมแล้ว Jeep Compass สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะ